คลิปนี้แม่จะมาเมาส์มอยเรื่องการล้างจานของอีพ่อให้ทุกคนได้ฟังก่อนนางก็ล้างจานแบบที่เห็นในคลิปนี้แหละ
เมื่อกัน แต่ตอนนี้เลิกแล้วเพราะอีแม่สั่งห้ามล้างจานเด็ดขาด
ไหนๆอีแม่ก็จะเมาส์มอยอีพ่อแล้วกลัวทุกคนไม่เห็นภาพ
ก็เลยให้ใช้สิทธิ์การเป็นสามีหนึ่งครั้งในการล้างจาน
เริ่มจากน้ำแรกนางก็จะล้างจานด้วยน้ำเปล่า
ส่วนน้ำที่สองนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานเด้อ
และทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้ดีแต่ไปชะงักอีตรงน้ำสามนี่แหละ
เออเออพ่อน้ำสามอยู่ไหนพ่อ
คือปกติแล้วมันจะต้องล้างโฟมออกก่อนให้หมดไม่ใช่หรอพ่อ
แต่นางไม่ล้างไงนางบอกว่าหอมสดชื่นว่างั้น
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมแม่ไม่ให้อีพ่อล้างจานนั่นเอง
Dat is van u, dat is, dat is niet van die kriekjes deze. Hè? Goed. Ruikt goed. Ruiken?
พออีแม่ เห็นขั้นตอนการล้างจานแบบนี้แล้วก็ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว
Jij ruiken?
นึกว่าผัวตัวเองประหลาด
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งแม่ก็ได้ไปทานข้าวบ้านปู่กับย่า
สายตาอีแม่นั้นก็เหลือบไปเห็นปู่กับย่าล้างจานแบบเดียวกันแบบอีพ่อเป๊ะเลย
เออสรุปแล้วคือแม่ล้างจานผิดหรือพ่อล้างจานถูกกันเนี่ย